ฟีโน่ 125i สตาร์ทมือเงียบไม่มีอะไรเกิดขึ้นในกอไผ่ นอกจากหน่อไม้ นะครับสตาร์ทไม่ได้ส่วนสตาร์ทเท้าติดครับ ก็เลยรื้อไล่หา อย่างที่เห็นนะครับออกหมดเกือบทั้งคันนะครับ ออกหมดเกือบทั้งคันเช็คดูทุกที่นะครับว่าเป็นเพราะอะไร นะครับขาตั้งสต็อปไฟเบรกไฟ อะไร เกี่ยวไหมไม่เกี่ยว ครับ ตอนนี้ก็ ลองมาเช็คดูที่ไดสตาร์ทครับ เช็คดูที่ไดสตาร์ทนะฮะ ก็เลยลองถอดไดสตาร์ทมา เปลี่ยนนะครับ มาเปลี่ยนแล้วลองสตาร์ทดู โอเคติดแล้วครับทุกคนโอ้โหหาเกือบครึ่งค่อนวัน เจอแล้วครับ มี O125i นะครับของใครเป็นเช่นนี้บ้างสตาร์ทมือไม่ได้ครับเงียบกริบ เงียบกริบสตาร์ทเท้าติดนะครับ เครื่องวิ่งได้ปกตินะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับ